ตั้งใจมากเลยว่าในปีนี้เราจะมา เข้าสู่โหมดบทบาทการแบ่งปันเรื่องราวของการฝึกพลังของจิตนะคะ การเปลี่ยนแปลงชีวิตเราจากการควบคุมความคิดและความรู้สึก
บางครั้ง
ชีวิตที่เรากำลังมีปัจจุบันเนี่ยมันเกิดจากการที่การกระทำของเราเมื่ออดีตที่ผ่านมาแล้วเราไม่รู้ตัวกับวิธีการคิดวิธีการรู้สึก เราก็ไปใช้ชีวิตในโหมดของแบบว่าคิดก็ลบรู้สึกก็แย่รันทดชีวิตนั่นนี่โน่นชีวิตปัจจุบันก็เลยเป็นอย่างที่เรา คิดรู้สึกนะคะ แต่ว่าในตอนนี้พอปัจจุบันที่กำลังเป็นปัจจุบันที่กำลังเป็นเราเป็นอารมณ์ที่แบบชีวิตยังควบคุมไม่ได้สิ่งดีๆยังไม่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากการกระทำในอดีตแต่เมื่อได้ยินสิ่งที่เจี๊ยบจะนำมาแบ่งปันหรือว่าคุณได้รู้ความลับนี้แล้วคุณมาจัดการชีวิตปัจจุบันของคุณนะคะจัดการให้ วิธีการคิดวิธีการรู้สึกของคุณอยู่ในแดนบวกนะคะแล้วก็ในขณะที่คุณกำลังจัดการให้คิดและรู้สึกอยู่ในแดนบวกความเป็นไปของชีวิตจริงๆก็คือมันลำบากมันทรมานมันมีปัญหาบ้านจะถูกยึดที่จะถูก ธนาคารเอาไปนั่นนี่โน่นเนี่ย เราเราเรายังแก้มันในวันสองวันไม่ได้แต่เราจะจัดการมันได้แน่นอนด้วยการใส่ภาพ ภาพที่เราปรารถนาเข้าไปก็คือภาพอิสรภาพของการที่เราเอ่อ เอ่อ อิสรภาพของด้านการเงินนะคะอิสรภาพของการมีชีวิตอยู่มีเวลาภาพของการที่เราพาครอบครัวไปเที่ยวนั่นนี่โน่นอะไรอย่างเงี้ยมองเห็นภาพนั้นแทนความจริงปัจจุบันที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มในส่วนของปัญหาหนี้สินปัญหาการเงินอยู่ ความรัดตัวที่เกิดขึ้นนะคะนั่นคือสิ่งที่ มนุษย์ปัจจุบันกำลังผจญแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้ความลับเรื่องของพลังของจิตพลังของความคิดแล้วเราใส่ภาพของความเป็นอิสรภาพความโล่งเข้าไปสม่ำเสมอรักษาความรู้สึกให้มันว่างเปล่าไม่ทุกข์ไม่ทุกข์ไม่ทรมานนะคะคุณสุขไม่ได้เพราะปัจจุบันสิ่งที่คุณเห็นคือความขาดความลำบากแต่แต่คุณจะสามารถใส่ความว่างเปล่าเข้าไปได้คือไม่รู้สึกทรมานไม่รู้สึกรันทดนะคะอารมณ์นี้แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆใส่ภาพที่คุณปรารถนาเข้าไปเนี่ยชีวิตคุณจะเริ่มเปลี่ยนอนาคตเกิดจากปัจจุบันที่คุณกำลังกระทำแต่ปัจจุบันที่คุณกำลังเป็นมันเกิดจากอดีตที่คุณได้กระทำมันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมหลายๆท่านเนี่ยที่แบบว่าพอเข้าใจกฎกติกาวิธีการใช้พลังจิตแล้วคุณก็จะเริ่มฝึกใช้มันแล้วคุณก็จะแบบ ควบคุมสถานการณ์ได้และชีวิตที่ที่ที่เหลืออยู่คือเวลาแห่งการใช้ชีวิตไม่ต้องทำงานหนักมันมันจะมีเครื่องมือวิธีการที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จแบบง่ายๆนะคะก็นี่คือสิ่งที่จะได้เรียนรู้แล้วก็
แล้วก็ฝึกปฏิบัติ
หลายๆหลายๆวิธีการที่เอามารวมกันเป็นเราแต่ละคนจะมีวิธีการไม่เหมือนกันแต่โดยทั้งหมดทั้งมวลที่รวมกันไว้ในตัวเราก็คือการระวังที่ความคิดเราระวังที่ความรู้สึกเรานะคะก็สำหรับเจี๊ยบเนี่ยปีนี้เจี๊ยบตั้งใจว่าเจี๊ยบจะเข้ามาแบ่งปันเรื่องราวของการฝึกพลังจิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ เจี๊ยบหายไปประมาณสองปีตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้า เอ่อไม่ใช่สิบเก้านี่ยังยังพยังมาอยู่พอยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยคือมันเหมือนหายไปจากกลีบเมฆไม่ค่อยได้มา ทำไลฟ์ต่อเนื่องหรือว่าทำคลิปวิดีโอต่อเนื่องเพราะว่าเจี๊ยบต้องไปดูแลสุขภาพให้คุณลุงนะคะก็ก็เลยต้องหายไปเพราะว่าท่านต้องใช้ต้องการเวลาที่เราจะไปคอยดูแลเจี๊ยบก็เลยตัดปัญหาถ้าเจี๊ยบยังมัวมาพะวงเรื่องของการทำงานผ่านสื่อออนไลน์เนี่ยเจี๊ยบเองจะเป็นคนที่สุขภาพเสียเองนะคะก็เลยต้องวางงานสอนลงแล้วก็ไปดูแลคุณลุงวันนี้คุณลุงสุขภาพอยู่ในโหมดที่เราวางใจได้แต่ก็ยังต้องให้เวลาเดี๋ยววันนี้ตอนบ่ายสองเจี๊ยบก็ต้องไปเจอคุณลุงที่ร้านนะคะก็ไปทำนวดขาทาครีมให้นะเป็นการดูแลปฏิบัติขั้นพื้นฐานเพื่อให้เกิดความสำราญในใจคือความสุขคำว่าสำราญก็คือความสุขนะคะก็นี่คือสิ่งที่เจี๊ยบทำงานของเจี๊ยบตอนนี้ก็คืองานดูแลผู้มีพระคุณท่านหนึ่งให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงให้ท่านมี ชีวิตที่ยืนยาวอยู่กับพวกเราไปนานๆนะคะแล้วความสิ่งที่เจี๊ยบได้รับก็คือความสำเร็จที่ได้จากในเรื่องของเงินทองแล้วก็ชีวิตที่สบายขึ้นนะคะก็นี่คือแลกเปลี่ยนกันนะคะวินวินทั้งคู่ก็ ไม่ต้องไปทำงานหนักไม่ต้องทำอะไรมากมายเหมือนเมื่อก่อนที่เจี๊ยบต้องไปทำเพราะว่าเราได้ความสำเร็จนั้นมาแล้วแต่ว่าเราก็ต้องทำงานแลกกับความสำเร็จนั้นแต่งานมันก็คือเป็นงานที่ง่ายขึ้นนี่คือสิ่งที่เจี๊ยบ กำลังทำอยู่จริงๆเมื่อก่อนเนี่ยที่ไม่เจอคุณลุงเนี่ยตั้งใจว่าเออเราจะ เรียนเพิ่มขึ้นเป็นผู้ดูแล ทำงานนวดที่มีความสามารถมากขึ้นแต่ว่าพอมาเจอในลักษณะที่กำลังเป็นอยู่ตอนนี้ก็คือเวลาที่เจี๊ยบมีมันไม่พอกับสิ่งที่เจี๊ยบต้องการที่จะไปต่อก็เลยต้องเลือกบางสิ่งบางอย่างเจี๊ยบก็เลยเลือกที่จะอยู่นิ่งๆนะอยู่นิ่งๆแล้วก็ดูแลคุณลุงแล้วก็ดูแลพ่อแม่แล้วก็ในขณะเดียวกันก็คือเรียนรู้ในสิ่งที่เราต้องทำในเรื่องของสุขภาพเรียนรู้เรื่องของการดูแลสุขภาพดูแลเรื่องของอาหารนะคะดูแลเรื่องของอารมณ์ให้กับตัวเราและผู้คนรอบตัวเราแล้วก็จะมีมีลูกมีสามีมีคุณลุงที่ต้องคอยแล้วก็มีพ่อแม่ที่เมืองไทยที่เราต้องคอยทำงานด้วยนี่คือหน้าที่ของเจี๊ยบเลยนะคะมันเหมือนเป็นการแบบว่ามีชีวิตธรรมดาแต่มันเป็นงานนะคะถ้าเราถือว่ามันเป็นงานมันจะเป็นงานที่ใช้ศาสตร์และศิลป์ในการดูแลผู้คนในด้านความคิดในด้านความรู้สึกในด้านของสุขอนามัยอ่านี่เลือกแล้วนะเลือกงานแล้วก็ก็จะมีชีวิตอยู่ต่อไปในลักษณะแบบนี้นะคะมันก็จะเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งที่เราได้ใช้ชีวิตแล้วเราก็ได้แบ่งปันสิ่งที่เราเอ่อที่เรามีประสบการณ์ที่เรามีในการฝึกพลังของจิตนะคะฝึกยังไงให้ชีวิตของเราดีขึ้นก็ก็อยากจะมาแบ่งปันเรื่องนี้ให้กับทุกๆคนได้เอาไปใช้กับชีวิตของของคุณคุณนะคะก็ชีวิตมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราเห็นแต่มันจะเป็นอย่างที่เราคิดอยากจะมาส่งพลังให้กับพี่น้องนะคะที่เรามีโอกาสได้เจอกันหรือว่าคนใหม่ๆที่เข้ามาดูเจี๊ยบนะคะที่มีโอกาสเข้ามารู้จักแล้วเจี๊ยบก็รู้สึกแบบดีใจที่เรามีพี่น้องที่ติดตามกันใน
และรู้สึก
Facebook ที่เป็นเพื่อนกันใน Facebook หรือว่าในเพจ Miracle Comes to Me หรือว่าในช่อง YouTube ของเจี๊ยบนะคะเมื่อก่อนตอนที่เจี๊ยบมีปัญหามากๆเมื่อเมื่อที่บอกว่าคิดอะไรไม่ออกเราจะไปถามใครดีนะคะไปถามหมอดูบางทีหมอดูก็คู่กับหมอเดาเจี๊ยบก็เลยใช้วิธีการที่เอ่อ มีโอกาสได้ไปเรียนการอ่านคาร์ดนะคะ คนภายในกับ กูรูท่านหนึ่งนะคะ คุณพาสคาลโฟเกนฮูแบกที่เห็นในภาพนี้นะคะ ก็ก็ทำให้เจี๊ยบรู้วิธีการที่ เราจะไปต่อในทุกๆวันของเราได้ยังไงนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เจี๊ยบจะลองปีใหม่แล้ววันนี้วันที่สองมกราคมเจี๊ยบจะลองอ่านคาร์ดให้ตัวเจี๊ยบเองดูว่าวันนี้นะคะ สิ่งที่เจี๊ยบต้องคิดและรู้สึก จะต้องทำยังไงต้องคิดยังไงรู้สึกยังไง เพื่อความสำเร็จในเรื่องของธุรกิจที่เรากำลังเดินหน้าต่อเพื่อความมั่งคั่งก็วันนี้เราก็จะถามคนภายในเทวดานางฟ้าที่คุ้มครองเรานะคะ อย่างที่เจี๊ยบเคยนำเสนอมาเรื่อยๆว่าในร่างกายของเรานะคะ ในตัวเรามีพลังงาน มีสิ่งดีๆคุ้มครองเรามีเทวดานางฟ้าคุ้มครองเราอยู่ แต่ว่าเราส่วนมากเนี่ยผู้ที่ใช้ร่างกายเนี่ยจะไม่ค่อยได้ยินเสียงของเทวดาที่เขาจะพยายามกระซิบเราบอกเราว่าให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทำนั่นทำนี่ เพราะว่าเรามัวแต่พะวงกับสภาวะชีวิตปกติที่เรากำลังเป็นอยู่นะคะ ก็เลยก็เลย ไม่ค่อยได้ยินเสียงนั้นนะคะ เสียงที่อยู่ในหัว เสียงที่อยู่ในในหัวเราในหัวใจเราอ่ะทีเนี้ย หลังจากที่จะฝึกปฏิบัติในการที่จะเข้าไปเชื่อมต่อกับพลังงานที่อยู่ในตัวเรา มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็ทำให้เจี๊ยบได้ยินเสียงในหัว ได้ยินเสียงกระซิบที่อยู่รอบตัวได้ง่ายขึ้น แล้วก็เสียงเหล่านั้นก็นำไปสู่ความสำเร็จในหลายๆเรื่องนะคะ แต่ว่าบางครั้งเวลาที่เรามีปัญหาเวลาที่เราติดขัดในการมีชีวิตอยู่ เรามักจะแบบลืมตัวไปเอาเสียงเดิมที่เราเคยได้ยินก็คือมึงไม่สำเร็จหรอกมึงไปต่อไม่ได้หรอก มึงเป็นชีวิตที่มีแต่ปัญหา มึงต้องอยู่กับปัญหานี้ แล้วมึงก็จะออกไม่ได้ เราจะได้ยินเสียงนั้นใช่ไหมคะ อ่า ทีเนี้ย ประสบการณ์ที่เจี๊ยบมีโอกาสได้ใช้คาร์ดคนภายในที่ได้ไปเรียนรู้มาก็คือการเชื่อมต่อกับพลังงานที่เราจับต้องไม่ได้มองไม่เห็น แต่เขาจะสามารถส่งสัญญาณมาทางภาพ ทางข้อความทางอะไรก็ได้ให้มันผ่านหูผ่านตาเรานะคะ ก็เจ๊ก็เลยฝึกใช้คาร์ดนำตัวเราในช่วงที่ติดสภาวะชีวิตติดปัญหาการเงินติดปัญหาต่างๆนะคะ จนสามารถออกมาสู่ใน ทิศทางที่ที่ ก็ โดยปกติแล้วเนี่ยสิ่งที่เจี๊ยบใช้ในเรื่องของการนำทางเราไปสู่แสงสว่างหรือทางออกของปัญหา เรามักจะมีคำถามบางคำถามที่เราหาคำตอบไม่ได้ แล้วบางทีคำถามที่เราหาคำตอบไม่ได้ เราก็จะไปถามหมอดูถามใครที่เราคิดว่าเขาเป็นกูรูทางด้าน ที่จะเห็นอนาคตข้างหน้าเราใช่ไหมคะ แต่ว่าในสิ่งที่เจี๊ยบฝึกปฏิบัติก็คือเข้าไปถามเทวดาที่คุ้มครองเรา นางฟ้าที่คุ้มครองเรา พลังงานดีๆที่คุ้มครองเรา ซึ่งมีจริงนะคะ มีจริงถ้าวันนี้คุณสนใจคุณลองหาข้อมูลในเรื่องของพลังงานที่ซ่อนอยู่ในตัวเรา Infinite Self Energy พลังงานเหล่านี้มีจริงในตัวเรานะคะ แต่วิธีการที่จะเข้าไปเชื่อมพลังงานมันก็จะมีวิธีการ ซึ่งเจี๊ยบก็ได้ฝึกปฏิบัติมา แล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้มาตลอดเวลา สี่ห้า ปีที่ผ่านมา หลายท่านที่นำเอาไปใช้และฝึกต่อ คุณก็ประสบผลสำเร็จในชีวิตนะคะ ก็ก็ดีไปแล้วเราก็มาเป็นตัวอย่างให้กับผู้ที่มาทีหลังให้เขาได้เห็นถึงศักยภาพที่เรามีในตัวเราทุกๆคนนะคะ เพื่อเป็นเป็นกุศลให้กับตัวเรา แล้วก็เพื่อช่วยให้โลกของเรามีสันติสุขมากขึ้น ก็เจี๊ยบจะอ่าน card ให้กับตัวเจี๊ยบเองว่าวันนี้สิ่งที่เจี๊ยบต้องคิดและรู้สึก คืออะไรกับการไปต่อไปสู่กับการที่เราจะไปสู่ความสำเร็จนะคะ ก็ ขอเทวดานางฟ้าที่คุ้มครองเจี๊ยบแล้วก็พลังงานที่อยู่รอบตัวนะคะนำทางเจี๊ยบด้วยว่าวันนี้เจี๊ยบต้องคิดและรู้สึกยังไง เพื่อการไปต่อในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของชีวิตที่เราจะเป็นผู้มั่งคั่งร่ำรวยนำทางเจี๊ยบด้วยนะคะ Eins, zwei, drei, vier ค่ะ ก็เจี๊ยบก็จะเลือก card มาสี่ card ซึ่งในสี่ card นี้ก็จะเป็น card ที่เหมือนกับเทวดานางฟ้าที่คุ้มครองเราอยู่ เขาพยายามคุยกับเราบางสิ่งบางอย่างกับคำถามที่เราถามไปนะคะ ก็ใบแรกพลังงานของคำถามอยู่ที่คำว่า infinity นะคะ ก็คือเป็นความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัด ก็คือเจี๊ยบถามว่าเจี๊ยบจะทำยังไง หรือเจี๊ยบจะคิดและรู้สึกยังไง เพื่อให้ความเป็นไปของ ความมั่งคั่งที่จะเกิดขึ้นกับเราเนี่ยเกิดผลได้ เขาก็บอกว่ามันเป็นความสำเร็จที่ไร้ขีดจำกัดนะคะ ก็สำเร็จแน่นอนไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังนี่อะไรทำอย่างที่กำลังทำอยู่นี่แหละ แล้วก็ จุดบอดที่วันนี้เจี๊ยบอาจจะลืมก็คือความทรงจำ ความทรงจำ Erinnerung นะคะ ความทรงจำก็จะมีทั้งความทรงจำที่ดีและความทรงจำที่ไม่ดี ถ้าความทรงจำที่ดีเราก็ส่งต่อนะคะ ให้เรารู้สึกมีพลัง ส่วนความทรงจำที่ไม่ดี เราก็ไม่รู้จะจำทำไม แต่ถ้าคุณจำความทรงจำที่ไม่ดีแล้วมันมันปรับเปลี่ยนชีวิตคุณ เอ่อ เอามันมาเรียนรู้กับความล้มเหลวนั้น ก็ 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 ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ถ้าคุณจำในความทรงจำที่ไม่ดี แล้วมันทำให้คุณ เอ่อ ลดพลัง ทำให้คุณหมดแรง คุณก็ไม่ต้องจำค่ะ มันก็เป็นแค่ความทรงจำมันผ่านมาแล้วนะคะ ก็ เอ่อ ใบที่สาม ความสำเร็จจะเกิดขึ้นถ้าคุณทำสิ่งนี้นะคะ คุณนิ่งแล้วคุณจะได้ยินเสียงคนภายในที่อยู่ในตัวเรา เมื่อคุณนิ่งคุณจะได้ยินเสียงนั้นนะคะ ก็อย่างที่เจี๊ยบก่อนที่เจี๊ยบจะเปิดคลาสเจี๊ยบก็ พยายาม ก็แบ่งปันว่าเราควรที่จะมีความสงบ ในตัวเราแล้วเราจะได้ยินเสียงคนนำทาง หรือว่าเทวดานางฟ้าที่คุ้มครองเราก็จะนำเราใช่ไหมคะ แล้วก็ใบที่สี่ สัญญาณได้ส่งมาแล้ว สัญญาณความสำเร็จได้ส่งมาแล้วนะคะ เจี๊ยบก็ต้องเอ่อนิ่งๆ แล้วเจี๊ยบจะสังเกตเส้นทางหรือสัญลักษณ์ที่เขาส่งมาถึงความสำเร็จที่เราจะได้รับนะคะ ก็นี่คือสิ่งที่เจี๊ยบใช้นำทางในช่วงที่เจี๊ยบมีสภาวะปัญหา คือเจี๊ยบไม่ไปดูหมอ จะไม่ดูไปดูหมอ แต่เจี๊ยบจะศึกษางานด้านนี้ แล้วเจี๊ยบก็จะใช้ความรู้สึกที่ตัวเราจับสัญญาณที่เขาพยายามส่งมา และที่สำคัญถ้าเราไม่นิ่งความนิ่งเกิดจากการนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิการที่เราไม่ฟุ้งแล้วเราจะจับสัญญาณนั้นได้นะคะ เราจะไม่ไม่รู้สึกกระวนกระวายรู้สึกแบบร้อนรนกับสภาวะชีวิตที่เรากำลังเป็น ซึ่งมันมาเข้าที่ความคิดเรา มันมาเข้าที่ความรู้สึกเรา เราจะแบบนิ่งๆอ่ะพอเรานิ่งแล้วเราก็จะได้ยินเสียงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเสียงที่คนภายในหรือเสียงที่จักรวาล เสียงที่พลังงานดีๆ เขากำลังพยายามนำเราพยายามบอกเราโอกาสดีๆ วิธีการดีๆที่แป๊บแวบมาที่คลิกมาอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ยินเสียงเหล่านั้น ก็ลองนะคะลองศึกษาสำหรับคนที่สนใจที่ศึกษาปฏิบัติแล้วทำต่อไปคุณอยากได้อะไรคุณก็เข้ามาโหมดการศึกษาเดิมโหมดวิธีการเดิมแล้วคุณก็จะไปสู่เป้าหมายที่คุณต้องการทำจนคุณพอใจถ้าคุณพอใจแล้วคุณก็ใช้ชีวิตแล้วก็แบ่งปันเรื่องราวนี้ต่อเพราะว่าโดยหลักการของพลังงานกฎจักรวาลนะคะความสำเร็จที่เกิดขึ้นกับผู้ที่ฝึกตนนะสิ่งหนึ่งที่จักรวาลเขาอยากจะให้มันเกิดขึ้นก็คือเอ่อความสำเร็จเพราะว่าในความสำเร็จนั้นจะเป็นตัวเอ่อเป็นตัวทำให้คนมั่นใจในการที่จะใช้วิธีการนี้นะเป็นตัวยืนยันความสำเร็จแล้วสำหรับผู้ที่ฝึกตนนะคะผู้ที่ใช้พลังของจิตหรือว่าพลังจักรวาลหรือเอ่อเขาเรียกว่าอะไรพลังจักรวาลนั่นแหละพลังของจิตพลังของตัวเราเนี่ยถ้าเราใช้ประสบผลสำเร็จแล้วมีความมั่งคั่งแล้วมีชีวิตที่เสถียรแล้วแล้วเราบอกต่อแบ่งปันต่อเป็นพยานต่อนั่นคือสิ่งที่จักรวาลต้องการเพื่อให้เกิดสันติสุขเพื่อให้เกิดมีผู้มั่งคั่งเพิ่มขึ้นในโลกใบนี้และผู้มั่งคั่งเหล่านั้นจะเป็นผู้มั่งคั่งที่มีคุณธรรมก็กลับไปช่วยคนที่เขายังไม่ได้ตื่นรู้หรือว่ากำลังมาครึ่งทางดึงกันไปจนสู่ความสำเร็จนะคะซึ่งคนที่จะเข้าใจหลักการนี้หรือว่าใช้หลักการนี้ก็จะมีประมาณแค่ สามเปอร์เซ็นต์ จาก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้เยอะนะคะมันไม่ได้เยอะเพราะว่าคนส่วนมาก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยังอยู่กับวิธีการเดิมๆความคิดเดิมๆความรู้สึกเดิมๆแล้วก็ปัญหาเดิมๆขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้เราพยายามดึงแต่เขาก็ขึ้นไม่ได้มันก็คือกรรมเก่าเวรเก่าที่เขามีเราเราก็ทำหน้าที่เราเท่าที่เราทำได้แต่เราจะไม่ไปอินขนาดที่ต้องไปลงคลุกฝุ่นกับเขานะคะเมื่อไหร่ที่เราขึ้นมาจากสแตนได้แล้วเรามาอยู่ข้างบนแล้วเราก็จะไม่ลงไปคลุกฝุ่นแต่เราจะเป็นผู้ที่คอยให้พลังผู้ที่คอยให้แสงสว่างให้กับผู้คนแต่เราไม่ได้ยกตนว่าเราเก่งกว่าคนนั้นคนนี้นะคะไม่ทุกๆคนที่เข้าใจหลักการสุดท้ายแล้วเนี่ย คุณก็จะกลายเป็นคน เอ่อ มาเท่ากัน เพียงแต่ว่ามาก่อนมาหลัง แต่สุดท้ายความสำเร็จมันก็จะไม่ต่างกัน นะคะ แล้วก็กลับไปให้กำลังใจผู้ที่กำลังออกเดิน ผู้กำลังค้นหาแสงสว่างอยู่นะคะ เราก็มาเป็นเพื่อนเป็นพี่เลี้ยง แล้วก็คอยกระตุ้น คอยหนุนนำ คอยชี้ทาง นั่นก็คือสิ่งที่คนที่ฝึกมาก่อน ประสบผลสำเร็จที่จะต้องทำต่อไปนะคะ ก็เมื่อเราทำภารกิจนี้ไปเรื่อยๆนะคะ โลกก็จะมีความสำเร็จ มีสันติสุข มีผู้คนที่รักกันดูแลกัน ไม่มีอะไรที่มันจะมันจะน่าอยู่เท่ากับสันติสุขในการมีชีวิตอยู่ความรักความเมตตาที่ให้ต่อกันแล้วนะคะ ก็นี่คือสิ่งที่เจี๊ยบได้ศึกษา คุณก็เลยอาจจะแบบว่าบางทีคุณจะเห็นเจี๊ยบ เอ๊ะ ทำไมผู้หญิงคนนี้รู้สึกดีจังเลยเวลามาดูดูไลฟ์หรือดูข้อมูลเก่าๆ คือเป็นคนที่ยิ้มแย้มน่ารัก ก็คือพอเราฝึกเรื่องของการเปลี่ยนพลังงานในตัวเรานะคะ เราจะกลายเป็นคนที่มีพลังงานบวกๆนะคะ มีความรักส่งออกที่ตัวเรา เอ่อ มีพลังงานที่เป็นสีขาว ขึ้นหัวใจสีชมพูนะคะ ไล่ล้อมสังเกตว่าเจี๊ยบจะชอบใส่เสื้อสีนี้มากๆเลย รู้สึกมัน มัน มันคือความรัก มันคือพลังงานที่ดีๆที่ส่งต่อให้กับผู้ อยากมาเจอทุกๆคนในทุกๆวัน แล้วก็บอกเล่าเรื่องเดิมๆในทุกๆวันให้มีคนได้ยินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ บางทีวันนี้คุณได้ยินคุณอาจจะไม่เอะใจ แต่วันหนึ่งเวลาที่ปัญหาเกิดขึ้นกับชีวิต เจี๊ยบอยากบอกว่าวิธีการเนี้ย วิธีการที่เจี๊ยบได้ฝึกปฏิบัติ วิธีการที่ได้นำมาแบ่งปันนะคะ มันเป็นวิธีการที่ไม่ต้องมีต้นทุนอะไร แต่มันเกิดจากการเปลี่ยนวิธีการคิดและความรู้สึกของเรา ก็ อยากส่งพลังนี้ให้กับทุกๆคนนะคะ วันนี้วันที่สองมกราคมก็ขอให้ทุกคน มีช่วงเวลาที่ดีในช่วงวันอาทิตย์ที่กำลัง อยู่ในโมเมนต์ของการเฉลิมฉลองหรือการผ่อนคลายการพักผ่อนเพื่อวันเริ่มต้นใหม่ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้วันที่สามมกราคมแล้วก็เป็นวันที่หลายๆคนก็จะได้กลับไปทำงานหรือว่าอาจจะพักอีกหนึ่งวัน แต่ว่าก็เป็นวันที่เราจะเริ่มกลับไปใช้ชีวิตปกติ วันพักผ่อนเริ่ม มันเขาเรียกว่าอะไร holiday นะคะ หรือว่าวันที่มันเป็นวันหยุดยาวก็เริ่มจะหมดลงก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆวันในทุกๆเวลา อย่าลืมว่าชีวิตไม่เป็นอย่างที่เราเห็น แต่มันจะเป็นอย่างที่เราคิดและเรารู้สึกนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเปลี่ยนวิธีการคิดวิธีการรู้สึกใหม่ไปด้วยกันนะคะ ด้วยรักค่ะ เจี๊ยบวนิดาเมลี่ นักพูดนักสร้างแรงบันดาลใจระดับโลกจากสวิตเซอร์แลนด์ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดี มีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบาย สวัสดี